วันนี้เป็นวันที่ 31 ตุลาคม 2521 สำหรับรายการนี้ ก็พ่อให้สัญญาให้ชื่อว่าเป็นมรณะสัญญา คำพูดต่อไปนี้ก็ถือว่าเป็นการคุยกันระหว่างพ่อกับลูก <coughs> ไม่ถือว่าเป็นคำปราศัย หรือว่าไม่ถือว่าเป็นคำสอนสำหรับคนทั่วไป ทั้งนี้ก็เพราะว่าพ่ออยากจะให้ลูกทุกคน ของพ่อที่พยายามศึกษาธรรมะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ทุกคนก็ทำได้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อก็ขอชมเชย ที่บรรดาลูกของพ่อทุกคน สามารถใช้อตีตังสญาณได้ดีมาก อย่างเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมที่ไปเชียงใหม่ ไปทอดกฐินที่วัดทุ่งหลวง แล้วกลับมาพักอยู่ที่บ้านของท่านพลท่านพันโท สกลซึ่งเป็น ผู้บังคับกองพันกองทหารสัตว์ต่าง พอพ่อถามขึ้นมาก็ปรากฏว่าทุกคนใช้อตีตานได้ทันทีอตีตังสญาณได้ทันที สำหรับเรื่องญาณต่างๆนี้ลูกรัก เขาได้ทราบว่าถ้ามีใครเขามาได้ยินเราคุยกัน หรือว่ารับฟังเรื่องนี้บางทีก็จะหาว่าพวกเราอวดอุตริมนุสธรรม ก็ถือว่าเป็นเรื่องของเขาก็แล้วกัน ขายเขาจะหาว่าเราบ้าบ้าบอๆก็ช่างเถอะ อย่าสนใจกับคำพูดของคน ขอลูกทุกคนยังจำว่าเราไม่ใช่เป็นเถรตำราอย่างเดียว หรือว่าไม่ใช่นักแน่เสือกระดาษอย่างเดียว อย่างท่านสุธรรมเถรสมัยพระพุทธเจ้า ท่านสุธรรมเถรเป็นผู้ทรงพระไตรปิฎก แต่ก็ไม่ปฏิบัติพระธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เข้าถึงธรรมจริงๆปรากฏว่าพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าเถรใบลายเปล่า และในที่สุดท่านสุธรรมเถร ก็อดรนทนไม่ได้ต้องปฏิบัติธรรมะ ในด้านจิตใจในที่สุดท่านก็ได้บรรลุอรหัตผล พอได้อรหัตผลแล้วท่านก็มีความรู้สึกตัวว่าการรู้จากตำรารู้ไม่จริง คือมีความไม่เข้าถึงตำรา สำหรับมรณะสัญญานี้ถ้าพ่อจะเล่าละเอียด ก็จะใช้เวลามากใช้คัดเศษมาก สำหรับในตอนนี้พ่อจะขอคุยแต่เพียงย่อๆให้ฟังเพื่อเป็นการศึกษาของลูก ในช่วงเดือนปลายเดือนกันยายน มาถึงเดือนตุลาคม ปรากฏว่ามรณะสัญญาเกิดกับพ่อ3 ครั้ง คือว่ามรณะสัญญาที่เกิดขึ้นนี่เป็นสัญลักษณ์มาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่พ่อสามารถมีทิพยจักขุญาณขึ้นมาเอง พ่อต้องขอพูดว่าเป็นทิพยจักขุญาณที่ขึ้นมาเอง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพ่อไม่เข้าใจคำว่าสมถะและวิปัสสนา เป็นแต่เพียงท่านแม่ท่านบอกว่าให้ภาวนาว่าพุทโธ เมื่อภาวนาเล็กน้อยแล้วก็นอนหลับ หลังจากนั้นมาพออายุย่างเข้า7 ปีก็ปรากฏว่ามีทิพยจักขุญาณน้อยๆคือว่าถ้าไปนอนที่ไหนถ้าไปที่ใดคืนแรกจะปรากฏเหตุการณ์ในอดีตทั้งหมด ว่าบ้านนั้นมีการตายกี่คน แล้วก็ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน อาการตายจะตายด้วยวิธีแบบไหนอาการแบบไหน เขาได้รับความสุขความทุกข์เป็นยังไงในชีวิตที่เขาเป็นมนุษย์อยู่เขาประกอบกรรมทำอะไรบ้าง เป็นนั้นว่าเขาทั้งหลายเหล่านั้นมาเล่าให้ฟังแล้วก็ชี้ช่องจุดทางถึงทรัพย์สินต่างๆบางรายก่อนเขาตายเขาไม่ได้บอกลูกบอกหลานไว้ ว่าเงินมีที่ไหนบ้างทองมีที่ไหนบ้างสมัยนั้นชอบซุกแล้วก็ชอบหมกดิน เพราะว่าไม่ค่อยจะมีธนาคาร นี่เป็นอนุความรู้อย่างนี้เกิดขึ้นพ่อถือว่าเกิดขึ้นมาเอง เพราะว่าพ่อไม่ได้ฝึก มาตอนนี้เราก็ต้องมาคิดให้มีความเข้าใจกันว่าใครเขาเยาว่าอย่างไงก็เป็นเรื่องของเขา เราถือว่ามันเป็นประสบการณ์ของเราก็แล้วกัน แล้วในที่สุดคนที่เขาว่าเรานั่นแหละถ้าเขาปฏิบัติบ้างเขาทำบ้าง เขาก็จะพบกับความจริงที่เรียกว่าของจริงมีอยู่ คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นถ้าจะทรงก็ได้ตำราก็รู้สึกว่ายังไกลความจริงมาก แต่เรื่องของเขาก็เรื่องของเขาเรื่องของเราก็เรื่องของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่เกิดมาจากอบายภูมิ มาเกิดเป็นคนที่เรียกว่าปทบรมะ เขาจะทรงเพศเป็นฆราวาสทรงเพศเป็นบรรพชิตก็ตาม คนพวกนี้เนี่ยเขาไม่มีความเข้าใจในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้ศีลก็ไม่บริสุทธิ์ เราจะไปรับฟังเขา สำหรับพวกเนยยะพวกนี้รู้สึกมีความดีพอสมควร แต่ก็ไปพูดเรื่องผลของฌานของญาณพวกนี้เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน จะมีความเข้าใจอยู่สองพวกคืออุคติตันยูกับวิปติตันยู คนทั้งสองพวกนี้ถ้าพวกเรื่องพูดเรื่องฌานเรื่องญาณสมาบัติ เขาเข้าใจดีเพราะเขาเป็นคนเอาจริงเป็นคนสั่งสมความดีมามากแล้ว ตอนนี้พ่อขอพูดสมณสัญญาอันสุดท้ายคือถอยหลังเข้าไป เมื่อคืนวันที่ 17 ตุลาคม 2522 ความจริงร่างกายของพ่อดีมาก พ่อลืมบอกไปสมณสัญญาที่เกิด มันจะเป็นสีแดง อยู่ๆก็เห็นสีแดงขึ้นมาถ้าสีแดงมากแสดงว่าป่วยมาก สีแดงน้อยแสดงว่าป่วยน้อยถ้าสีแดงตั้งอยู่ช้าหรือเร็ว ตั้งอยู่ช้าแสดงว่าป่วยนาน ตั้งแวบแล้วก็หายไปแสดงป่วยฉับพลันแล้วก็เร็วหายเร็ว การเห็นสีแดงสามวาระครั้งแรกเห็นสีแดงใหญ่ แต่ว่าเป็นสีแดงเทาๆเหมือนกับสีเลือดหมูแดงไม่มาก ตอนนี้แม่สีมาสั่งให้ฉันยาถ่าย3 แก้วซึ่งตามปกติพ่อฉันแก้วเดียวแก้วกินยาก็ถ่ายทั้ง5 ครั้ง แต่พอคัดค้านเข้ามาสีก็บอกว่าเวลานี้ลำไส้ก็ดีกระเพาะก็ดีทั้งสองอย่างประสาทไม่ทำงาน <coughs> พ่อก็ลองเชื่อเธอ เมื่อเชื่อแล้วฉันก็ไป3 แก้วรู้สึกว่าถ่ายมานิดเดียว เธอสั่งให้ใช้ยาแบบนี้3 วันซ้อน พอถึงวันที่3จึงถ่ายเป็นปกติ แล้วก็อาการอย่างนั้นก็หายไป นั่นมันเครียดมาตอนหนึ่งเขาก็ทน แล้วต่อมาวาระที่2สีแดงก็ปรากฏขึ้นอีกตอนนี้พ่อต้องเดินทางเข้ากรุงเทพ เมื่อตอนเดินทางเข้ากรุงเทพนี่รู้สึกว่าฉันอะไรไม่ได้มันทำท่าจะอาเจียน น้ำส้มก็ดีน้ำดื่มก็ดีที่ก็ให้มาเป็นประจำเวลาก็ต้องจิบน้อยๆแล้วก็ปล่อย ความจริงขณะที่พ่อเข้ากรุงเทพอาการของพ่อเครียดจัด แต่ว่าบรรดาคนที่เขามานั่งคุยกับพ่อเขาคงไม่รู้ <coughs> เวลานั้นเป็นช่วงที่สีแดงอาการที่สองแสดงพอดี พ่อก็พยายามอดทนทุกอย่างเพื่อธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ก็รู้สึกว่าถ้าพ่อป่วยนี่มันมีเรื่องคิดอยู่อย่างหนึ่ง คือพ่อจะเอางานเอาการอย่างเดียว แต่คนที่เขามาพูดอะไรกับพ่อที่ไม่เป็นงานเป็นการพ่อจะตัดทันที ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะพ่อรู้ตัวว่าเวลาตายมันใกล้เข้ามา ครั้นเมื่อกลับมาจากกรุงเทพก็ปรากฏสีแดงอีกชิ้นหนึ่ง มันขึ้นมาแดงจัด แล้วก็หายแวบไปทันที พ่อก็มีความรู้สึกว่าสีแดงอันนี้ <coughs> บอกอาการในการป่วยอย่างเฉียบพลัน แต่ว่าลูกอย่าเพิ่งขอลูกเพิ่งทราบว่าสีแดงเนี่ยไม่ได้ทำให้พ่อป่วย เป็นว่าสีแดงมาบอกว่าพ่อจะป่วย มันเป็นสัญญากันตั้งแต่เด็ก เขาบอกไว้แล้วว่าถ้าสีแดงเกิดขึ้นมันจะต้องป่วยแต่ความจริงเมื่อก่อนนี้พ่อเคยใช้อารมณ์อย่างหนึ่ง ว่าพิสูจน์ตัวเองว่าเมื่อไรจะป่วยเมื่อไรจะมีเหตุอะไรขึ้น แล้วเมื่อพ่อทราบ โดยมากพ่อจะดูไว้ก่อน3 ปี <coughs> แล้วพ่อก็หาทางพยายามป้องกันทุกอย่าง แต่ว่าในที่สุดเมื่อถึงเวลามันก็ต้องเป็น ก็ต้องถือว่ากฎของกรรมคือการป่วยก็ดีอาการต่างๆที่มันเกิดซึ่งสร้างความเร่าร้อนก็ดีมันเป็นกฎของกรรม เวลานี้พ่อก็เลยไม่สนใจ มันจะเป็นยังไงก็ช่างเชิญตามอัธยาศัย หมายความว่าขึ้นชื่อว่ากฎของกรรมนี่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตอนนี้พ่อขอเข้าเรื่องตอนที่พ่อป่วยแล้วก็มันต้องตาย ความจริงพูดถึงความตายนี่รู้สึกจะเฟ้อไปในชีวิตของพ่อ และตายมันก็ตายไม่จริง คือมันตายไม่ตายเลยแล้วก็ตายก็กลับ และเรื่องนี้พ่อก็ถือว่ามันเป็นความดีส่วนหนึ่ง ที่ความตายมันเกิดกับพ่อจนชิน จนกระทั่งเวลานี้รู้สึกว่าความตายเป็นของธรรมดา หรือจะพูดกันง่ายๆก็เรียกความตายเป็นของเด็กเล่น การทรงอารมณ์ลูกรัก เขียนว่าพ่อมีการทรงอารมณ์ไม่หนัก แต่จิตใจของพ่อในตอนท้ายนี้รู้สึกว่ามันเหนื่อยทุกอย่าง โลกทั้งโลกมันจืดไปหมด หนึ่งลาภ จืด การเสื่อมลาภจืด ยศอยากได้ยศก็จืด และการไม่ได้ยศก็จืด ความสุขในโลกีวิสัยเกิดขึ้นอารมณ์ใจมันก็จืด ความทุกข์มันเกิดขึ้นจิตมันก็จืด นินทาเกิดขึ้นก็จืด สรรเสริญเกิดขึ้นก็จืด สำหรับการนินทาได้การกลั่นแกล้ง การนินทาเฉยๆไม่ใช่ของหนักลูกรัก เพราะว่าคนนินทาเขาพูดทีหลังสำหรับพ่อนี่ถูกอลัชชีกลั่นแกล้งมามาก จนกระทั่งเมื่อสร้างวัดให้วัดมันรุ่งเรืองขึ้นก็ถูกบรรดาพวกทรงผ้ากาสาวพัส ที่จัดว่าเป็นอลัชชีผู้ทำลายพระศาสนากลั่นแกล้งทุกอย่าง จนกระทั่งการยกช่อฟ้าหรือว่าการจะฝังลูกนิมิตก็เกิดจะทำไม่ได้ พ่อตอนนั้นตัดสินใจว่าถ้าพวกอลัชชีกลั่นแกล้งแบบนี้ ถ้าพระในประเทศไทยไม่มีพระดี พ่อก็จะประกาศแยกนิกายทันทีไม่ขึ้นกับพระอะไรทั้งหมดเพราะทุกองค์ไม่ใช่พ่อของพ่อ วินัยมีเขาไม่ปฏิบัติกัน พระราชบัญญัติมีกฎมหาเถรสมาคมมีเขาไม่ปฏิบัติกัน พ่อก็ต้องถือว่าคนพวกนี้ไม่ใช่พระ เป็นโจรปล้นความดีของพระพุทธศาสนา พ่อถูกเขารุมด่ารุมว่าประชุมด่าประชุมว่าใช้เครื่องขยายเสียงด่ามาเป็นปีๆตอนนี้ลูกมีความรู้สึกเป็นยังไง แต่ว่ากำลังใจของพ่อมันก็เฉยๆนะมันจืดๆ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาพ่อบวชมาอุทิศในพระพุทธศาสนา ไม่ใช่อุทิศเพื่อคนชั่ว ในเมื่อคนชั่วเขาทำชั่ว เราก็ยกยอดไม่ยอมรับนับถือคนชั่ว แต่ก็เป็นการบังเอิญมีคนดีเช่นสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์วัดสามพระยา องค์นี้ชื่อเดิมชื่อพระมหาฟื้นเปรียญเก้าประโยค แล้วกับคณะของท่าน กับสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดราชผาธิการาม และคณะของท่านให้การสนับสนุนเป็นอันดี คำว่าคณะก็มีพระราชาคณะอีกหลายท่าน ท่านรู้ดีรู้ชั่วพระคณะนี้ก็ต้องยอมรับนับถือว่าเป็นพระดี ให้การสนับสนุนจึงกระทั่งวัดเป็นวัดขึ้นมาได้ แต่ความจริงพ่อก็ไม่แคร์ ถ้าไม่ทำพ่อจะประกาศตนเป็นอิสระไม่ขึ้นกับใครทั้งหมด แต่บังเอิญทุกท่านเป็นพระขึ้นมาความจริงท่านเป็นพระกันมานานแล้ว ท่านอดรนทนต่อคนชั่วไม่ไหวท่านก็ช่วยให้รวมเข้ามาเป็นวัด เงินสร้างไปเป็นร้อยล้านนี่ลูกรักต้องคิดว่าถ้าคนที่เขาบวชเป็นพระเนี่ย เขาไม่สร้างทำจิตชั่วๆทำการกลั่นแกล้ง แต่อารมณ์อย่างนี้พ่อก็ถือว่าเป็นกฎของกรรม คือกรรมของพ่อด้วยแล้วกรรมของพระพุทธศาสนาด้วย ที่มีเหล่าอลัชชีหน้าด้านไม่มีความอายเข้ามาสิงสถิตอยู่ในพระพุทธศาสนา และคนพวกนี้แหละชาวบ้านชอบบูชา เพราะต่อหน้าคนเขาทำดีลับหลังคนเขาสร้างความเลว ต่อมาก็มาพูดถึงตอนที่พ่อจะตายลูกรัก <coughs> ท่านี้พ่อหมายถึงอารมณ์นะเพราะต้องการให้ลูกรู้อารมณ์ ว่าการตายวาระที่7แต่ความจริงมันควรจะเป็นที่8และที่9ในชุดนั้นพ่อไม่พูดถึงเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่พ่อไม่ค่อยจะรู้เรื่องนัก เพราะมันเป็นเด็ก เมื่อคืนวันที่17ตุลาคม 2522 คืนนั้นร่างกายดีทุกอย่าง เมื่อกลับมาจากกรุงเทพแล้วก็รู้สึกว่ามีการพักผ่อนได้2 วัน ร่างกายก็ดีก็รู้สึกว่าท้องมันจะผูกไปนิดๆ พ่อคิดว่าถ้าปล่อยท้องผูกแบบนี้วันรับกฐินวันที่20กับ21 วันที่20เป็นวันเริ่มกฐิน วันที่21เป็นวันรับกฐิน ยังไงยังไงวันรับกฐินเป็นคนมาก ปีที่แล้วกับสพศ 2521 วันรับกฐินกว่าแขกจะกลับหมดพ่อก็ลุกไม่ไหว ปีนี้ก็เลยคิดป้องกันตัวไว้ก่อน โรคที่มีความสำคัญกับพ่อก็คือโรคท้อง คืนนั้นยังฉันยาระบายนิดเดียว1 แก้วกินยามัน5 เที่ยวของการระบายถ้าท้องปกติ พ่อเลยฉันเข้าไป1 ใน 4ของแก้ว ก็คิดว่าอย่างมากที่สุดมันก็ถ่ายเบาๆเพียง2 ครั้ง หรือไม่เช่นนั้นก็ถ่ายครั้งเดียวพอโปร่งๆถ้าที่ไหนได้โลกรักพอเวลา4 ทุ่มท้องเริ่มถ่าย ถ่ายที่แรกก็รู้สึกว่าถ่ายสบายๆเป็นปกติ ถ่ายที่สอง ต่อมาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเริ่มถ่ายใหม่ ถ่ายคราวนี้รู้สึกว่าถ่ายแบบประเภทเหลวลงจัด มีลมสะบัด พ่อคิดว่าของในท้องมันข้างมาก ต่อมาการถ่ายแบบรุนแรงเกิดขึ้นมีกากออกมา6 ครั้ง และต่อมาอีก4 ครั้งเป็นน้ำอย่างเดียวทุกครั้งถ่ายโกรกโจ๊กเหมือนกับท้องเดินอย่างหนัก ตลอดคืนวันนั้นพ่อไม่ได้นอนเลย ต้องวิ่งเข้าออกเข้าส้วมเดินเข้าเดินออกตลอดเวลา และก็มันนอนนึกในใจว่าการถ่ายหนักแบบนี้ตามปกติ3 ครั้งมันก็เดินไม่ไหว แต่ว่าคืนนั้นก็แปลกมันมีกำลังตามปกติ อาการมึนอาการงงอาการเพลียมันก็ไม่มี แต่นี้พ่อก็จะมาพูดถึงการกำลังใจของพ่อ พ่อรู้ตัวดีว่าน้ำออกจากมากจากร่างกายอย่างนี้จิตก็คิดว่าวันรุ่งขึ้น จะต้องให้ก็ให้น้ำเกลือเป็นการชดเชยน้ำที่เสียไป สำหรับการด้านกำลังใจมันมีความสุขตามปกติ มีอารมณ์สบายๆจิตใจในตอนนั้นไม่มีความคิดอะไรเพราะเวลานี้สมองพ่อไม่ได้คิดอะไรด้านจิตใจ คิดอย่างเดียวว่าทุกอย่างมันเป็นของธรรมดา การเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา แล้วก็อารมณ์เป็นทุกข์ของพ่อไม่มี จิตใจมันเป็นสุขเวลามันนอนใจมันก็เยือกเย็นมีอารมณ์สบาย สิ่งที่ปรากฏชัดนั่นก็คือพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมาในภาวะพระนิพพานสวยรามสดใสมาก และก็บรรดาเทวดาก็ดีพรหมก็ดีพระก็ดีมากันเต็ม ตลอดจนทั้งบรรดาปิยสหาย พ่อก็ล้อเล่นกับบรรดาปิยสหายบ้าง นมัสการพระบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้พ่อไม่คลาดจากจิตของพ่อพ่อก็ออกไปนมัสการท่าน ว่าท่านมาทั้งแท่นที่ประทับอันนี้แปลกมากลูก ตามปกติพระพุทธเจ้าจะเสด็จทั้งพระแท่นที่ประทับนี่หายาก แต่ว่าในช่วง 2-3 เดือนนี้ เวลาพ่อเห็นพระพุทธเจ้าทีไรท่านเสด็จทั้งแท่นประทับ และขาวเป็นประกายแพรวพราวสวยสดงดงามเป็นพิเศษ เวลาที่พ่อออกไปจะไหว้ท่านกราบลงไปที่พื้น <coughs> ก่อนจะกราบท่านก็เหยียดพระบาททั้งสองลงมา แล้วมีดอกบัวแก้วรับ แต่สิ่งที่แปลกมาอยู่นิดหนึ่ง <coughs> สำหรับดอกบัวแก้วนี่เข้ากับเนื้อของพระองค์พอดี เท่าที่เคยเห็นก็เป็นดอกบัวแก้วใส แต่คราวนี้ปรากฏว่ามีสีทับทิมบางกลีบสลับ กับสีใสของแก้วที่เป็นประกายและดูสวยเป็นพิเศษ เป็นนั้นว่าอารมณ์ใจของพ่อก็สบาย <coughs> พอตื่นขึ้นเช้า ถึงเวลาเช้าความจริงก็ไม่น่าจะใช้คำว่าตื่น เพราะว่าคืนทั้งคืนมันไม่หลับในเมื่อมันไม่หลับก็ต้องถือว่าไม่มีการตื่น มันเป็นการหลับเป็นการที่นอนไม่หลับนั่นเอง พ่อก็ยังหิ้วหอบของจากชั้นบนลงมาชั้นล่างตามปกติ เวลาที่เขาก็ต้มตอนเช้ามาถวาย พ่อมองดูอาหาร สำหรับเรื่องอาหารนี่ลูกรัก ร่างกายของพ่อมันมีอารมณ์เป็นอัตโนมัติ อาหารที่เขาวางมาถวายนี่ไปเห็นเขาแล้วพับมันจะบอกเลยว่าฉันอย่างนั้นเป็นโทษ ถ้าฉันอย่างนี้มีคุณหรือไม่มีโทษ ดังนั้นการถวายอาหารของพ่อพ่อจึงไม่อยากให้คนเข้ามาอยู่ใกล้ เพราะคนที่อยู่ใกล้เขาบอกฉันอย่างนี้ดีฉันอย่างนั้นดีอย่างนี้อร่อยอย่างนั้นอร่อย พอเขาบอกว่าอร่อยเครื่องอัตโนมัติในร่างกายของพ่อมันก็ตัดทันที เพราะนั้นว่าวันนั้นฉันอาหารอะไรไม่ได้เลย ฉันก็เพียงสักแต่ว่าจำกลืนเข้าไปเท่านั้น อาการอย่างนี้มันเป็นกับพ่อมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก ถ้าใครชี้อาหารให้กินตั้งแต่เป็นเด็ก ท้องมันจะอิ่มขึ้นมาทันที ฉะนั้นพ่อจึงไม่อยากให้คนเข้ามารบกวนพ่อเวลาที่พ่อจะฉันอาหาร พ่อคิดว่าที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าสัพเพสัตตาอาหารติกา สัตว์ทั้งหลายจะต้องทรงชีวิตด้วยอาหาร แต่ว่าถ้าเจ้าภาพมาชี้จุดบอกว่าอาหารดีควรจะฉันอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เป็นการถือว่าเป็นการตัดอาหารของพ่อ โดยที่เจ้าภาพไม่ได้ตั้งใจ และร่างกายของพ่อนี่แหละมันจะทรงไหวหรือไม่ไหวอันนี้พ่อก็บอกไม่ได้ แต่เรื่องกฎของกรรมนี้ลูกถ้ามันยังไม่ตายมันก็ไม่ตาย เมื่อคุยกันต่อไปเมื่อข้าวต้มมาถวายก็มีความรู้สึกว่าไม่ข้าวต้มฉันไม่ได้ จะต้องฉันได้แต่เฉพาะน้ำข้าวต้ม พอเริ่มฉันน้ำข้าวต้มก็เป็นหนึ่งช้อนมันก็ทำท่าจะอาเจียน มันทนไม่ไหวจึงได้ลุกจากที่ฉันเข้าตึกขาว เข้าตึกอินทพงศ์ พอเข้าตึกอินทพงศ์ก็รู้สึกว่ามันทนไม่ไหวจริงๆต้องเข้าห้องน้ำของห้องสีแดงคือพรมสีแดง เข้าไปก็เกิดอาการอาเจียนความจริงอาเจียนมันก็ไม่มากนัก แต่ขอลูกทราบว่าการป่วยคราวนี้ทุกขเวทนาในร่างกายมันคงจะหนัก แต่ว่ามีอาการแปลกอยู่อย่างหนึ่ง ที่พ่อไม่รู้ว่ามันมีทุกขเวทนาเลย โรคอย่างนี้มันต้องเป็นทั้งอืดเป็นทั้งเสียด ร่างกายจะมีอาการมึนงงเท่าที่เคยมีเป็นมาในการก่อน แต่คราวนี้รู้สึกว่ามันเฉยๆเมื่ออาเจียนขึ้นมาก็รู้สึกว่ากำลังตกไปนิดหน่อย ไม่มีการงงไม่มีการซึมจิตใจเป็นสุขตามปกติ สำหรับอารมณ์ในตอนนี้ลูกอยากจะทราบ พ่อก็ขอบอกว่าอารมณ์ของพ่อ มันมีความรู้สึกอยู่จุดเดียว ว่าร่างกายนี่มันเป็นสมบัติของตัณหา มันจะพังเมื่อไรก็พัง จิตใจของพ่อเวลานั้นมีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งว่าร่างกายพังเป็นเรื่องของร่างกาย แต่ว่าจิตใจของพ่อไม่ได้พังด้วย จิตใจของพ่อจะนั่งอยู่จะนอนอยู่จะอาเจียนอยู่จะถ่ายก็ตาม จิตใจจะจับอยู่กับพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และท่านปู่ท่านย่าของลูกทุกๆพระองค์ บรรดาแม่ๆและพี่น้องทั้งหมดและบรรดาปิยสหาย แวดล้อมกันอยู่รอบข้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งภารกิจโดยตรงของท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ ท่านทั้งสี่นี้ไม่ได้ห่าง แล้วก็ท่านมหาชมพูซึ่งเป็นอาของลูกก็ไม่ได้ห่าง เป็นนั้นว่าทุกท่านอยู่แวดล้อมมีความสวยสดงดงาม สวยรามโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านย่าคือแม่สีใหญ่ เปล่งพระรัศมีกายสวยสดงดงามสว่างเป็นพิเศษ พ่อรู้สึกจับใจมากเอาละลูกรัก พ่อพูดเพลินไปนะ ดูเวลาเลยไปสักนิดหนึ่งแล้วนี่ลูก สำหรับคัดเศษนั้นนี้หน้ามันจะหมด แต่พูดยาวไปเวลาบันทึกถ่ายทอดหน้าหลังมันจะขาดข้างหน้า สำหรับหน้านี้พ่อขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ขอความสุขและความปรารถนาดีที่ลูกตั้งใจ ขอลูกทุกคนยังเข้าถึงพระนิพพานในชาตินี้นะลูกนะสวัสดี